สวัสดีครับ ผมปกรณ์สิงห์ทอง นักศึกษาจากสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ อาชีพในอนาคตของผมเนี่ยต้องทำในส่วนของการซ่อมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ระบบ network ต่างๆครับความสุจริตกับอาชีพ IT เนี่ยผมคิดว่าเกี่ยวข้องกันนะครับ อย่างเช่น ถ้าหากว่าเราซ่อมคอมพิวเตอร์ เราควรซ่อมประกอบคอมด้วยอุปกรณ์ที่มีคุณภาพไม่คดโกงนะครับ ไม่โกงราคา และติดตั้งโปรแกรมที่มีลิขสิทธิ์แท้นะแล้วก็ในเรื่องของการทำเว็บไซต์นะครับ ผมคิดว่าเว็บไซต์เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบ แต่การทำเว็บไซต์นั้นต้องยึดตามพรบคอมพิวเตอร์ครับ เขียนเว็บไซต์นะครับ ผมก็จะปฏิบัติตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าในอาชีพของผมเนี่ยจะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวหรือเกี่ยวข้องกับพวกเว็บพนันนะครับ หรือเว็บสีเทา มันจะทำให้เสื่อมเสียในอาชีพของเรานะครับ ต้องเคารพกฎพรบคอมพิวเตอร์ครับ